ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองป่ายสุกุสุขคนครับมื้อนี้กับวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับผม มากินข้าวเที่ยงครับ โอ้พี่น้องครับมื้อนี้ผมสิอิ่มบ่ล่ะครับ ผัดเส้นครับ ของหวานกับกล้วยบวชชีครับ อืมมันจะอิ่มครับมื้อนี้ครับ มื้อเช้าก็กินข้าวต้มครับ มื้อเช้านี่เป็นข้าวต้ม รอบนี้มาเป็นผัดเส้น อืม อยู่ท้องผมบ่น้อนี่น้อครับ บ่ได้กินข้าวนี่น้อ มีแต่ผัดเส้นนี่น้อนี่น้อ น้ำนี่หยัง อันนี้พริกน้ำส้ม น้ำน้ำส้มน้ำส้ม เดี๋ยวเรามาปรุงนะครับผม จั่งใดก็ปรุงมันก่อนครับ นี่ใส่บักพริกนะครับ ใส่บักพริกเลย นี่ก็วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม มื้อกักตัว มื้อวันที่หกครับ มื้อนี้เป็นวันที่หกในการกักตัวของเอซังครับ พี่น้องครับ บ่ได้ไปไสครับ กินแล้วก็นอน นอนแล้วก็กิน อยู่จั่งซี้ล่ะครับ อืม กักตัวครับผม เดินทางกลับมาจากประเทศญี่ปุ่นก็ต้องมากักตัวกับรัฐบาลที่โรงแรมนะครับเนาะ อืม ครับผม วันนี้เอซังกับข้าวมากิน ผัดเส้นครับ อืม ครับผม อืม ผมย่านบ่อยู่ท้องนะครับมื้อนี้ อืม แซ่บอยู่ครับ แต่ว่าบ่มีข้าว ย้านกินแล้วย้านหิวคือเก่าครับ นี่ก็วันที่หกแล้วครับ อีกแปดมื้อครับ ได้ออกจาก อ่า หม้องกักตัวครับ แซ่บอีหลีครับพี่น้องครับ นี่ครับ ผู้ใดที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศครับ ก็ต้องได้มากักตัวแบบนี้นะครับ อยู่ฟรีกินฟรีครับผม อาหารก็เขาจะจัดมาให้เราเองครับ อืม แซ่บอยู่ครับ แต่ละมื้อเราต้องลุ้นครับ ว่าทางหน่วยงานสิจัดกับข้าวอิหยังให้เรากินครับ คืออันยังไม่กินก็ต้องกินครับ เพราะว่าออกนอกห้องบ่ได้ครับ ต้องอยู่แต่ในห้องครับ อืมครับผมมื้อนี้ก็พาเบิ่งแนวกิน เอ่อส่ำนี้ครับ เดี๋ยวมื้ออื่นเอสร้างให้มาเบิ่งแนวกินอีกว่ามื้ออื่นสิได้หยังกินข้าวครับผมสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ